โอ้โหเกมนี้บอกเลยโคตรเดือด มีช็อตจะแพ้หลายรอบมาก นี่ครับตายทีจะตาย3คน โหดูเขาเดินมา ยังไม่พอครับมีแซวด้วยโอ้ ต้นเกมยันจบเกมเนี่ยโอ้โหแพ้ไฟเกือบทุกไฟเลยอ่ะดูกันในงานบอกเลยว่าเกมนี้มันมาก ตัดกันยาวนานถึง20กว่าทีเลยนะครับใครชอบดูเกมตึงๆเกมพลิกเกมยาวๆเดี๋ยวบอกเลยว่าคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ตอนเกมผมจะได้ติดฮาหน่อยนะ <laughs> โอ้โหดูลำอย่างเถื่อน อ่ะในส่วนของรูนนะครับเกมนี้เราก็ใช้เป็นรูนเจาะกรอบ18นะครับตามปกตินะ อ๋อตรงนี้ skill ไม่มีทำใจ ลูอีนี่กดบอกให้นะครับ ลงแล้วกัน มากับน้องๆ stream เขาคงไม่ขโมยคลิปกลางมั้งถ้าเป็นกดโซโล่หรือกดทีมไม่คุ้นนี่จะไปลงนะ <laughs> ตรงนี้นะ มีโอกาสคลิปหายสูงมากครับ เกมนี้เราได้อะไรป่านะ ขึ้นเท้าจอบเว่มาเลยนะครับ ป่าตรงนี้วนกลับเข้ากลางครับเดี๋ยวกลางปุ๊บเนี่ยได้คลิปก็4แล้วครับ อารามยังไม่4นะ โหตรงกลางเพียบครับตรงนี้ ไปครับ4ละ ถูไถเลย โอ้ยแล้วโดมาโอ้โหเรียบร้อยโอ้โคตรสวยเลย และช็อตนี้เนี่ยตอนเล่นอยู่ผมไม่ดูไม่แมปนะครับ แต่นี่ดูครับ ฟอร์ไลนี่ไปเจอลุม 2-1 แล้วสวนล่วงเลยนะครับโอ้โหโคตรเถื่อนโอ้โห แล้วเลนนี่พอตอนกลับเจอด้วยนะครับเรียบร้อย 0-3 เนี่ย เกมเริ่มไล่ครับ เอลโซนี่เปลบูนะ โอเคได้อยู่ครับผม โอ้โหลำ <laughs> เอาเลยแก้คืนได้ครับ แล้วสายฟ้านี่เหมือนจะอู้งานครับโอ้โหช็อตไม่ตายเฉยดูติดตัวนี่เหลืออีกบาเลย โอ้เกิน ปริมามันรีบกลับเลย ตอนนี้เกมบังเดือดได้ที่เลยนะครับเดี๋ยวขอตัดเข้าสู่โฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับเลือกเสร็จแล้วครับเลื่อนต่อครับ เดี๋ยวสู่โผล่บนนะฟาร์อยู่ล่างนะครับ โอ้ข้างบนเยอะ ตรงนี้เดี๋ยวรอลูอี้เรียกมาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมเก็บ stack ไปก่อน เอาแบบไปเท่ๆเลยตรงนี้ โอเคครับ ได้คิดแล้วพอเลย โอ้โหแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้โหเกิน โอ้ โคตรสวยเลย โอ้ เรียบร้อยครับขาป้อมเลย โด่งเธอเป็นคิว คุณแพรที่บอกว่าอย่างว่านะ <laughs> คุณแพรนี่เลยรู้อี้นะครับ supporter ของเรา supporter 4 คนเลย ก็4-7ครับเร่งตังนิดนึงดวงซ้าย ถ้าเอาดวงได้นี่คุมนั้นได้ shutdown นะครับ โอ้ยโอ้โหแล้วเจอช็อตดักอนาคต แต่ว่าตรงนี้ถือว่าสวยอยู่ครับ เพื่อนเอาดวงได้ ตรงนี้คนดูหลายคนนะครับน่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมกล้ารับ damage ด้วงนะครับคือด้วงต้นเกมอ่ะถ้ายังไม่มีโอมิอาร์มเนี่ย burst ตัวเลือดเต็มไม่ตายนะครับชุดเดียวไม่ตายนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมเลยกล้าเล่นนะครับแล้วก็ตัวด้วงเองเนี่ยเลือดไม่เต็มนะแล้วก็ถ้าเราฆ่าเขาได้เนี่ยเราจะ shutdown ด้วยนะครับ เอาง่ายคือเสี่ยงไปยังไงก็คุ้มนะครับโอกาสตายน้อยอยู่แล้วแต่ว่าผมซวยเอง <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เกมมันเดือดๆได้ที่เลยนะครับ เทกันยับเลย ต่อกลางครับตรงนี้ ตรงนี้โดดทีคีบหายเลย พออะไรมาครับโอ้โหยากละ ไม่รอดครับตรงนี้ต้องปล่อยเลย ไล่ฟาร์มก่อนนะครับ นี่ กดดันจัดเลยโอ้โหจะเอาให้ได้เลยไหมเนี่ย ลำเลือดโลครับ จัดเลยแล้วกันมีลูกอี้นะครับ อะไรนี่หายขวานะ ไปครับตรงนี้เฮ้ยโอ้แล้วฟอร์เลยมาไงโอ้ตกใจเลย โอ้โหบ้าบอมากโอ้เจออ้อมาเรียบร้อยโอ้ โหเกิน แต่เอาจริงตรงนี้มีทางรอดอยู่นะครับ มาครับกันเลยครับลุยต่อครับ ก็ คิว4ตาย4ครับ assist 2ครับ เดี๋ยวฟอร์เรนครับแล้วโลอี้เรียกลงล่างนะ คีบเข้ากลางนะครับแต่ว่าไปดีกว่าครับตรงนี้ เพราะเมย์เขาไปเติมล่างกันนะ แต่ตรงนี้มีช็อตหน้าคนลุกครับ นี่ผมเดินขึ้นไปปุ๊บแล้วไอ้สูนี่ซูมผมเฉยเลย คือมันเป็นช็อตที่มันไม่น่าซูมผมอะ ตอนนี้เอาจริงนี่กะจะแลกกลางกับล่างนะครับแต่มานี่ไม่ได้ล่าง อะไรเงิน 4,100 นะ โอ้แล้วด้วงครับตัดหลังแล้ว โอ้โหแล้วสุ
คิด
ตรงนี้เกือบได้ครับ
มากเลยอะ ที่ช่องแคบตรงวังบูอะ แพลวก็หลบแล้วอะก็โดนแพลวงงเหมือนกันอยู่หลังสุดเลยนะ
โอ้ เสียวๆแถวนี้เสียว ตะกี้ทางลูอี้นี่ก็บอกว่ารู้สึกเอลสูแปลกๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูยาวๆนะไอ้ตรงนี้นะแค่รู้สึกแปลกเฉยเดี๋ยวเป็นช็อตที่ไม่น่าซูมผมอะ แล้วก็ตรงนี้ ลูอี้ช้านะครับคุณแพรว ulti ช้านิดนึง อันนี้ส่วนหนึ่งที่อะไรเขากล้าเข้าสุดเนี่ยเพราะว่า เขากะจะเล่น combo กับลูอี้นะครับ เข้าสุดไปฆ่าตัวนึงแล้วก็ warp กลับอะไรมานี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ป้อมล่างไปนะครับ ป้อมกลางก็เกือบแตกนะ ครับสแต็กมาแล้ว หลังจากได้ป้อมล่างนะครับการเงินก็ตีตื้นมาหน่อยนะครับตอนนี้ก็เงินห่างอยู่ 1,500 นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ ไล่หาตามกันครับตรงนี้ ตัวเลนนี่ถ้า ของเยอะจะยิ่งเก่งนะเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นกลางเกม late game ค่อนข้างดีนะครับ เร่งฟาร์มเร่งแท็กกัน ตอนนี้ก็มงกุฎมาแล้วครับ แต่ตรงนี้คุณแพรวพลาดอีกรอบครับไม่เรียกครับ ถ้าเรียกมาตรงนี้จะเป็นไฟ5-3ครับ น่าเสียดาย ช่วงที่เราแพ้ไฟเนี่ยก็ต่อได้ก็ต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวชื่อต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเป็นเจาะไว้ขึ้นมานะครับเกมนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าหากผมรีบขึ้น damage แรงๆเนี่ยมันจะไหลง่ายกว่านะครับแล้วก็มันจะยื้อเกมได้ดีกว่านะ ตรงนี้นี่อเลนโวยเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวตัดเลือดเกมนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของลูอี้ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ สะดุ้งนิดนึงครับ ยัด skill มารัวๆเลย แต่ตรงกลางมีไฟครับ โอ้แต่ฟอร์เรนไม่ตายครับ แต่ตรงนี้ไล่ทีไล่ให้โซนครับ โอ้แล้วเรามาครับโอ้โหเรียบร้อยผม แต่ว่าก็โอเคอยู่ครับไฟที่ชนะไฟไปครับ แต่ตอนนี้เราลุ้นตรงกลางครับ แบบเมาส์กลับบ้านนะ อ่ะตรงนี้ป้อมกลางไหมครับ ตอนนี้ก็สกอร์เป็น 13-18 นะครับการเงินตามอยู่ 2,000 นะครับเงินนี่ค่อนข้างไปกองอยู่ที่ด้วงนะ โดนนี่เงิน 7,500 นะครับ แต่ว่าเลนเนี่ยก็ฟาร์มไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วช็อตนี้แหวนสวยนะครับได้ double kill เลยไปปิดด้วงกับลีน่าได้ครับ แต่ตรงนี้ข้างบนมีไฟครับอเลนนี่เจอเฟรนไล่มานะ โอ้เลือดเลยน้อยจัด ตอนนี้ก็เดินเกมต่อไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวไล่หาตังหาเวลไปก่อนแล้วกันนะ แต่เกมเนี้ย late game carry เราเล่นยากนะ จะแพ้ระยะเขานะครับ แล้วอเลนเดินไปเจอเอลโซครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยอารามารับไม่ทันครับ รามเสือฟิกนะ ตอนนี้ผมดันกลางไปก่อนนะครับ โอ้แล้วโอแมนเข้าต่อครับงี้โอ้โห เรียบร้อยครับเสียวเมนเลย เลนล่างนี่เหมือนเลนอยากเล่นต่อนะครับ ผมหาแตกร้อยก่อน จะทำ wave กลางแล้ว ทำ wave ก่อนบวกนะครับ ทำ wave เนี่ยต่อให้เพื่อนพลาดขึ้นมาเนี่ยก็ยังเล่นต่อได้นะครับไม่แพ้ง่ายๆนะ อันนี้ชิโร่ตายไป3นะครับโอ้โหนี่มาเพียบเลยแต่ว่าตรงนี้ด้วงซอยครับเจอผมต่อเลือดเต็มๆเลย ตอนนี้ก็ไปตัดฟ้าต่อนะครับ เวลาทีมเราตายเยอะเนี่ยทีมเขาอย่างน้อยเขาจะตัดพวกป่าเรานะครับพวกคลิปป่าอะไรพวกนี้นะแล้วก็ไปตัดป่าของตัวเองเลยนะครับไม่งั้นเราก็โดนเขาขโมยไปอยู่ดีนะ ตอนนี้สถานการณ์ช่วงเกมครึ่งหลังนะครับก็ทีมเราเงินตามอยู่ 1,500 นะครับแล้วก็ บางจังหวะที่ควรจะเอาบาหลักได้แต่เอาไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพลาดตรงช่วงโอเมนนะ <laughs> โอเมนช่วงหลังนี้เล่นพลาดบ่อยนะครับ แล้วก็เวลาตายกันทีรู้สึกว่าทีมเข้าสู่นิดนึงนะครับเวลาตายที3 คน 4 คนเลยนะครับอันนี้อันตรายนะ หลังจากเห็นช็อตนี้หลายๆครั้งนะครับก็ ตอนนี้ตั้งใจได้เต็มที่แล้ว <laughs> แล้วก็ตรงนี้มีไฟตรงกลางนะครับ เดี๋ยวสุยพุ่มนะ ตอนนี้คุณแพรวเริ่มโวยๆเอลสูหน่อยๆนะครับว่าเอลสูแปลกๆนะครับ และช็อตนี้โอเมล็อกสวยครับเรียบร้อยเลย ปิดเอลสูได้ครับแล้วได้ไหลเลยครับฟอร์เรนี่ตอนนี้รวยจัดเลยนะมีทอยแล้วนะ วางดวงครับตรงนี้ ดวงตอนนี้ก็รวยมากนะดวงโดดทีตายเลยนะถ้าโดนนะ เงินก็ยังตามอยู่นะแล้วก็อเลนเรียกเปลดานะครับแต่ว่าดายังไม่เกิดนะ ตอนนี้ด้วงหายนะครับผมก็ไม่กล้าเดินมากนะ โอ้โหเดี๋ยวด้วงโอ้โห เกือบแล้ว ตรงนี้อเลนก็เริ่มตีดาร์กแล้วนะครับ เข้าไปจามเลย แล้วลูกบอลมาครับ โอ้แล้วทีมเขามาไวเหลือเกินครับโอ้โห แต่ว่าตรงนี้ฟอร์เรนพลาดครับเรียบร้อยครับไปคิวไม่ได้ครับ แล้วก็ทางลูอี้ครับไปเปิดวาร์ปตรงมังกรครับ เฮียทีมเขานี่วิ่งไปเลยครับ
ตัวที่เลือดน้อยสุด
โอ้ แล้วช็อตนี้มังกรสวยครับยกให้ได้ครับ อันนี้อยู่ไปกระจกครับแล้วด้วงโดนวาทีครับโอ้โหวงแตกเลยทีนี้
ในพุ่มนะในพุ่มมีหมวกกับแครี่นะ ไปซ้ายเหรอ
งานหยาบแล้วครับ 2-1 ดีเลียเอลโซเลือดเต็ม ต้องเล่นฉาบฉวยแล้วครับสแต็กมาแล้ว โอ้โหฟิกหลบโอ้โหตึงเปี้ยเกิน แวนการ์ดก็มีนะ โอ้โหฟอเรน ได้เลยอย่างงี้ โอ้โหแบบนี้มาครับเกมนี้ <laughs> เรียบร้อย อยู่ๆก็ได้คลิปเฉย คุณแพรวได้บอกแรงมากนะ <laughs> ตอนนี้ก็ทีมเขาตายไป2นะครับ อีก20วิครับก็จะเกิดครับ เตรียมตัวเลย ผมขาดนิดหน่อยครับด้วยลูกแก้วครับ ตรงนี้เนี่ยเอาจริงปัญหานิดหน่อยคือเวลาเพื่อนโดนจับเนี่ยคือผมไม่สามารถที่จะควบคุม skill ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสายฟ้านะมันช็อตมั่วซั่วนะ ตรงนี้รีบเลยครับ ทีมเขาเริ่มเกิดนะ ลุยโซนสูงนะครับแล้วก็ creep เข้าป้อมล่างด้วยนะ โอเคครับได้ทางก้อนไปครับตรงนี้ โอ้ตรงนี้มีการเปิดไฟครับโอ้ย และดวงมาครับ ดวงโดดไม่โดนโชคดีไป แล้วฟอร์เรนมาอีกแล้ว มาครับตรงนี้หลบได้ครับเรียบร้อย แต่ว่าทีมเราก็ตายไป2นะ โอ้ระแวงครับเอาเออสู่ได้ครับเยี่ยมเลย ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปเติมตรงกลางครับ ไม่เห็นดวงนะอันตรายนะครับ แรงกาดชุดแรกไปแล้วครับ ตอนนี้ตรงกลางไหมครับเพื่อนเราเกิดไม่ทันฟอร์เรน ตอนนี้หน่อยพอครับเดี๋ยวถอยเลย เกมไม่จบง่ายๆให้ ตอนนี้ผมอยากได้เงินอีกหน่อยนะ อยากได้อะไรสักอย่างมาเปลี่ยนรองเท้านะครับ เอาแบบลูกแก้วอะไรเงี้ย และนี่ <laughs> บ๊อบสายฟ้าโคตรแรง ทูดาเมจด้วยนะ และอะไรนี่อันตีมาหาผมนะผมยังงงเลย <laughs> แล้วลำฟิกมาเจ้าครับโหเรียบร้อยครับอะไรล่วงเลย โอ้พยายามเล่นต่อครับแต่เอาไม่ได้ครับ และโลอีเปิดบอลตรงกลางครับด้วนทางขวาครับฟาร์อยู่ข้างบนครับตอนนี้เป็นไฟ4-4ครับ ลำจับไปแล้วนะ โอ้แล้วโด่งมาครับเข้าแวนแตกเลย เอาดีแก้คืนให้ได้ครับ พอเลยเคยคลิปอยู่นะเป็นกวนพอนะครับ โอ้แต่เพื่อนเล่นสุดโอ้ตรงนี้ผมต้องเล่นละ โอ้แล้วผมพลาดเรียบร้อย อ้าว โดเดือดจัดเลยแต่ว่าตรงนี้ตรงกลางก็คือคลิปไม่ได้นะครับไม่มีคลิปตรงกลางนะก็ถ่วงเวลาได้หน่อยนะครับ ตอนนี้ทีมเขาก็โผล่มาตรงกลางนะครับฟอร์เรนนี่ตีไม่โดนนะ นี่เลือกอยู่ข้างบนนะครับตรงกลาง3นะ อะไรไปครับโอ้เจอลำจับครับ ตุยวางวอครับเลยนั้นต่อครับโอ้โหเทกันมันโอ้โหยังเคลื่อน โอ้อะไรยังยืนได้ครับ โอ้โหแหมเกี่ยวได้ชัดโชว์ มาครับกันครับลุยต่อครับ ตอนนี้ทีมเราก็เป็น4-4นะ ตุยวางวอเรียครับ โอ้มันย่นเลย แต่ก็เหมือนเทรดกันนะครับตอนนี้เราได้เอลสูกับด้วงนะครับแล้วก็ทีมเขาก็ได้แวนไปนะครับ ตอนนี้พยายามลองตีได้ครับแต่ว่าตีไม่ไหวครับ พอครับพอครับพอครับไม่ไหวครับเราดักเขาด้วย ตอนนี้ตาละเอียดแล้วเนี่ยพลาดคือแพ้นะ ทีมเขานี่ก็พยายามยึดโซนแล้วนะครับแล้วก็เห็นเรือตรงพุ่มข้างหน้านะครับ ลองอ้อมๆไปครับ แต่ว่ามุมไม่ดีเท่าไหร่ครับเปลี่ยนมุมกัน ลุยเข้ามาเติมนะครับ กดวาร์ปไปที่ฐานนะ โอ้และแรงครับ ไปขวดกับฟอร์เรนครับ โอ้ยตรงนี้สิก็เกิดครับ มารับกันไม่ทัน เดี๋ยวสู่ด้านขวาครับ ผมมีโดนจับนะแล้วไล่เอลโซตรงนี้ครับ และช็อตนี้อย่างตึงครับเรียบร้อยเอลโซนี่ก็ดูใหญ่นะแต่ว่าเจอกดแข็งสวนครับเรียบร้อยเลย ทีมเราก็ตายไป2นะครับ ทีมเราได้อารัมกับเอลสูไปนะครับ เกมมันค่อนข้างยืนนะครับเพราะว่าแต่ละ fight เนี่ย carry ทั้งสองทีมตายนะ นี่ก็เตรียมซื้อเคียวขึ้นมานะครับ อ้าวแล้วบูมมีคนครับตรงนี้ผมเล่นเลย แต่ดวงนี้แรงกว่าที่คิดครับนี่ขนาดผมมีฟอสการ์เนี่ย แลกก็เกินครับ ตอนนี้ก็อาจชั่งใจนิดนึงนะครับตรงที่ว่าถ้าหากผม damage แรงกว่านี้เนี่ยผมน่าจะฆ่าด้วงตายก่อนที่เขาจะขวิดผมนะไอช็อตตะกี้นะเพราะผมมี passive ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าตอนแรกอยากเล่น สมุดเขียวนะครับเอาแบบว่า skill แบบถักๆก็ตายเลยวันนี้ผมอยากได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่ามันเกินไปหน่อยนะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นลูกแก้วอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนหลังจากนี้นะ เราสื่อตรงกลางนะครับ ตรงนี้ผมอึดมากเลยเนี่ย <laughs> มีฟอสการ์ดอันเดียวเนี่ยโคตรอึดเลย ตรงนี้ก็เตรียมเซตลูกแก้วแล้วนะครับแล้วด้วงมาครับ ตรงนี้เกือบตายแต่ไม่ตายครับอันตรายเหลือเกิน <laughs> แต่ละช็อตนี้น่ากลัวจัดเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เราตังซื้อลูกแก้วนะครับ พอเลยนี่ก็ของการเต็มตัวเลย <laughs> มาครับลูกแก้วมาแล้ว ตาเสพก็มีด้วย ทีมเขานี่ไปกวนๆแถวก๊อตนะ นี่เดี๋ยวอยู่ข้างบนนะครับทำเว็บบนอยู่ โอ้ลาลามครับเดินมาแบบนี้ แผ่นนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชินสักทีนะเวลาเลื่อนแบบมากๆเนี่ย พอเลื่อนแบบปุ๊บแล้วมัน กดแบบไม่มองแบบลำบากเลย <laughs> ยังไม่ชินเท่าไหร่นะ เลยมีติดขินบ้างนะ เกมเริ่มเยอะแล้วครับ แข่งความอดทน โอ้แล้วข้างล่างครับฟอร์เรนนี่ไปลำใส่โอเมนครับ ตรงนี้คลิปกลางครับนี่ผมกะว่าเก็บ stack แล้วก็ไปเติมไฟนะ ยังไงก็ต้องเคลียร์เลนก่อนนะครับ แต่ว่าคลิปนี่ดึง stack ผมไปเยอะเกิน ครับลงมาเติมครับ ไม่มีตังค์ด้วย ไม่มีตังค์ซื้อกอเกิด อู้เรียเกือบแล้ว เผลอแป๊บเดียวนี่วูบไปเลย โอ้อันตรายจัดเลย แล้วลิเลียครับไปโผล่แวบบับแดงครับ วิ่งตามลูอี้เลย โอ้โหแล้วนี่ผมยังแรง มีแต่เลือดน้อยๆครับก่อเกิดยังมีครับเล่นให้สุดเลย โอเคครับไปคิวได้2ครับ อุ้ย หมันจัดเลยเนี่ย ตอนนี้เรามีแอลเบซิ่งนะครับดูเลือดได้นะครับดันต่อไปยาวๆเลยแล้วก็ทีมเขาอีก3คนมันจะเกิดครับ เลือดเกือบเต็มครับตอนนี้ โอ้แล้วคลิปเข้าเลนล่างครับ เพื่อนมายากนิดนึง อ่ะตรงนี้เดี๋ยวตัดสินใจเอาก๊อตแทนแล้วกันครับ เก็บสแต็กแล้ววิ่งลงมา เกมนี้เนี่ยมีช็อตจะแพ้หลายครั้งนะ <laughs> น่ากลัวจัดเลย ตอนนี้ก็ได้ก็อตเยอะไปนะครับ โชคดีครับที่ทีมเรานี่ไม่เสียก๊อตเลยนะถ้าเสียก๊อตสักตัวเดี๋ยวผมว่ายากเลย แค่เรามาแพ็คหน้าป้อมเลยก็อันตรายแล้วนะ อันนี้ buff ใส่ฟ้าทำผมดูแย่ <laughs> stack แกว่า stack ผมไม่ครบเลยนะ ช็อต creep อย่างแรง ตอนนี้ก็พยายามทำ wave นะครับ ผมเดินช้ามากเลยตอนนี้ พยายามที่จะไม่โผล่ตัวนะครับ ฟอร์เรนตอนนี้ใช้ล็อกชิลนะ แต่ตรงนี้นี่เหมือนผมจะเซ็ตของนานหน่อยนะครับลืมตามาอีกทีเนี่ยก็โอ้โห ลูอี้ไปโดนจับเฉยแล้วไม่ตายด้วย โอ้แล้วกลายเป็นช็อตสวยนะครับ โอ้โหโดนจับแล้วรอดเนี่ยฟอร์เรนใช้ล็อกชิลครับโอ้โหไม่รอดครับ damage หายไปเยอะครับฟอร์เรน ช่วงที่กดใช้ล็อกชิลอยู่นะ โอ้แล้วนี่กลายเป็นช็อตปิดเกมเฉยครับนี่ยังงงเลยว่าอยู่ดี ลูอี้เดินไปทำอะไรตรงนั้นนะครับแล้วก็กลายเป็นดีเฉย โอ้โหเรียบร้อยครับตาย5ครับจบเกมครับโอ้นี่แบบจบแบบงงๆเลย โอ้โห เกมนี้นี่เผลอเดียว18 kill เลยนะโอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> ตึงเปรี้ย เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank คอมประมาณ35 ดาวนะครับก็มีน้องแพลวนะครับเป็นคนดึง rank ให้นะครับ แต่ว่าไอดีนี้เนี่ยก็ของผมอยู่ที่16 ดาวนะครับ เดี๋ยวคนงงนะครับว่าทำไมผมนับที่35 ดาวนะครับ ก็ถ้าหากใครในห้องนะครับ ดาวสูงสุดจะคิดตามดังนั้นนะครับแล้วก็จะเจอพวก30 กว่าดาวนะครับอย่างในเกมนี้นะ เกมนี้เดี๋ยวดู damage กัน <laughs> เรตติ้ง 12.4 นะ โคตร damage 36 ครับเกมนี้ อ่ะยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!